เมื่อก่อนบ่ บ่ท่านเมื่อแล้วหาแม่บ่ทันเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้ออกสเก็ตข่าว
ของดีศรีรัตนะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน
จริงๆการจัดงานก็เป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีกัน เราตลอดจนข้าวโพดหวาน
นะครับขอเสียงปรบมือดังครับงานข้าวโพดหวาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อำเภอศรีรัตนะนะครับ โอ้เงาะก็ของเงาะ
เงาะของเงาะค่ะ
เออ อ้าวได้กระเช้าเงาะ
ทานข้าวโพดสดๆเลยนะคะข้าวโพดอ่อนหวานนะคะหวานอร่อย
ข้าวโพดข้าวเหนียวเรื่องไงข้าวโพดข้าวเหนียว
ค่ะ
เออน่ารักมากน่ารักมาก เงาะกินเงาะ
เงาะชอบเงาะ